มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับมาเจาะลึกกันทุกพื้นที่ว่าวันนี้จะมีฝนตกกี่โมงตกที่จังหวัดไหนกันบ้างพื้นที่ไหนกันบ้างมาไล่ยาวกันเลยสามวันนะครับไล่กันแบบชัดๆตามโมเดลเป๊ะๆเลยนะครับตอนนี้นะครับเจ็ดนาฬิกากับอีกสามสิบนาทีเนาะอันนี้คือภาพตอนเจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงเช้าซึ่งตอนนี้นะครับเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยนะครับจะมีฝนอยู่ที่แถวเชียงรายกับนครพนมแล้วก็มุกดาหารนะครับหลังจากนั้นนะครับช่วงวันนี้ถ้าไปดูตามโมเดลทุกท่านลองสังเกตภาพนี้นะครับประมาณสักสิบโมงนะครับก็จะมีฝนตกนู่นเลยนะครับนิดๆหน่อยๆทางภาคเหนือจนกระทั่งจนกระทั่งประมาณเที่ยงนะครับนี่เลยนะครับจะเริ่มมีฝนตกแถวแถวแม่ฮ่องสอนนะครับแม่ฮ่องสอนจะเริ่มมีฝนตกเล็กน้อยนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่พะเยาลำปางเชียงรายนะครับประมาณเที่ยงเนาะตกเล็กๆน้อยๆแถวภาคเหนือตอนบนจนกระทั่งสักบ่ายสองแล้วก็ตามมาด้วยบ่ายสามบ่ายสี่โมงนะครับประมาณนี้เนี่ยนะครับบ่ายสองถึงบ่ายสี่โมงจะเห็นว่ามีฝนตกเยอะขึ้นนะครับทางภาคเหนือเนาะก็คือทางเชียงรายพะเยาน่านลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกนะครับกำแพงเพชรตากก็มีเหมือนกันนะครับลำพูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนจะบอกได้ว่าภาคเหนือเนี่ยนะครับโดนทุกจังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นแล้วไม่ได้ทุกหมู่บ้านด้วยนะครับตกประปรายตามหมู่บ้านตามจังหวัดต่างๆเนาะไม่ได้ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้ครอบคลุมร้อยไม่ได้ครอบคลุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละจังหวัดนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับประมาณสักสี่โมงเย็นนะครับตามมาด้วยห้าโมงหกโมงเย็นนะครับประมาณนี้หกโมงหนึ่งทุ่มจะเห็นว่าฝนจะเริ่มมาที่ภาคกลางแล้วนะครับภาคกลางที่ได้รับมานะครับก็คือแถบกรุงเทพปทุมธานีนนทบุรีนะครับสระบุรีนครนายกลพบุรีแล้วก็รวมไปถึงทางกำแพงเพชรพิษณุโลกนะครับแถบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับภาคกลางเนี่ยเริ่มจะได้เยอะขึ้นนะครับแถบแถบนี้แล้วก็ทางอีสานเองนะครับก็คือมีสุรินทร์เล็กน้อยนะครับศรีสะเกษเล็กน้อยตอนกลางของยโสธรแล้วก็ตอนล่างนะครับมหาสารคามก็เล็กน้อยเหมือนกันนะครับที่จะมีเยอะขึ้นหน่อยก็คือทางอุดรธานีกับหนองบัวลำพูนะครับหนองบัวลำพูจะเป็นตอนบนเนาะแล้วก็อุดรธานีจะเป็นตอนล่างนะครับอันนี้คือเวลาประมาณสักหนึ่งทุ่มนะครับ สิบเก้านาฬิกาของวันนี้หลังจากนั้นนะครับประมาณสักสองทุ่มนะครับก็จะเห็นว่ามันจะเริ่มขยับแล้วนะก้อนเมฆที่อยู่ทางภาคกลางขยับไปที่โคราชแล้วนะครับจะเริ่มมาทางสระบุรีนะครับโคราชบุรีรัมย์เนี่ยเริ่มจะมาแล้วนะครับประมาณสักสามทุ่มเนาะสองทุ่มสามทุ่มเข้ามาทางโคราชแล้วก็สามทุ่มถึงบุรีรัมย์นิดๆแล้วนะครับแล้วถ้ามาดูทางแล้วถ้ามาดูอีสานตอนกลางนะครับก็คือมีทางร้อยเอ็ดยโสธรนะครับอุบลก็มีบางส่วนนะครับมหาสารคามก็ตอนกลางนะครับร้อยเอ็ดก็จะเป็นแถวแถวตอนกลางเหมือนกันนะครับตอนกลางตอนบนเล็กน้อยนะครับยโสธรตอนล่างนะครับส่วนใหญ่แล้วแล้วก็อำนาจเจริญเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะครับอุบลเนี่ยแค่ตอนบนนะครับกาฬสินธุ์ก็จะเป็นแถบๆตอนล่างส่วนทางขอนแก่นเองนะครับก็เยื้องมาทางมหาสารคามนะครับที่อยู่ติดฝั่งมหาสารคามก็จะได้บางหมู่บ้านเหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งก็จะตกมาถึงประมาณสักสี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่มห้าทุ่มอันนี้ก็จะเริ่มจางหายไปแล้วนะครับที่จะเริ่มหนักขึ้นก็จะมีแค่ทางโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์เนาะหลังจากนั้นนะครับประมาณสักเที่ยงคืนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ยนะครับฝนจะขยับไปทางสุรินทร์กับศรีสะเกษนะครับแต่ว่าเป็นการตกเล็กๆน้อยๆส่วนทางตอนบนของอีสานก็คือทางหนองคายนะครับกับทางอุดรธานี แล้วก็นครพนมนะครับที่มีตกโปรยปลายเล็กน้อยเหมือนกันนะครับส่วนร้อยเอ็ดก็เล็กน้อยนะครับเล็กน้อยของร้อยเอ็ดกับยโสธรนะครับไม่ได้เยอะมากมายนะโปรยปลายเล็กๆน้อยๆแค่บางหมู่บ้านและที่น่าจับตาก็คือนี่เลยนะครับภาคตะวันออกที่จังหวัดตราดจันทบุรีนะครับแล้วก็ระยองบางส่วนนะครับอันนี้ก็ถือว่าหนักที่สุดก็จะเป็นทางภาคตะวันออกนั่นเองนะครับซึ่งก็คือในช่วงเวลาตีสองของค่ำคืนนี้หลังจากนั้นนะครับช่วงเช้าวันจันทร์หลังจากนั้นนะครับช่วงเช้าวันจันทร์ถึงช่วงบ่ายแทบจะไม่มีฝนนะครับที่จะเริ่มมีฝนขึ้นมาก็คือช่วงบ่ายโมงนะครับวันจันทร์ที่สิบสี่นั้นจะเริ่มมีฝนช่วงบ่ายโมงที่มีฝนเข้ามานะครับก็คือแถบแถบศรีสะเกษนะครับตอนล่างของศรีสะเกษอุบลก็ตอนบนนะครับยโสธรนะครับก็เล็กน้อยเท่านั้นอำนาจเจริญเล็กน้อยร้อยเอ็ดเล็กน้อยนะครับมหาสารคามก็แค่นิดหน่อยนะครับแค่ไม่กี่หมู่บ้านอันนี้คือช่วงบ่ายโมงของวันจันทร์ที่สิบสี่นะครับแล้วช่วงบ่ายสองก็จะเห็นว่ามีการกระจายตัวของฝนมากขึ้นนะครับบ่ายสองจะเห็นว่าบ่ายสองบ่ายสามเนาะมีฝนเข้ามานะครับทางภาคกลางด้วยนะภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานนะครับภาคอีสานถือว่าเกือบครึ่งอำเภอภาคอีสานแทบจะบอกว่าเกือบทั้งภาคกันเลยทีเดียวเนาะตีไปประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่แล้วกันเลยทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าเป็นการตกโปรยปลายถ้ามาดูว่าตกจะหนักถ้ามาดูแบบละเอียดนะครับก็คือนี่เลยนะครับศรีสะเกษจะได้รับนะครับสุรินทร์เหมือนกันนะครับสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลก็แค่เล็กน้อยนะครับแต่ว่าสุรินทร์กับศรีสะเกษค่อนข้างเยอะร้อยเอ็ดเล็กน้อยเหมือนกันนะครับยโสธรก็แค่เล็กน้อยที่จะมีเยอะขึ้นมาหน่อยก็คือมหาสารคามนะครับแล้วก็ทางกาฬสินธุ์ตอนบนนะครับขอนแก่นตอนบนเหมือนกันนะครับหนองบัวลำพูอันนี้เกือบทั้งจังหวัดนะครับอุดรธานีเล็กน้อยนะครับนครพนมบางส่วนสกลนครบางส่วนบึงกาฬบางส่วนเท่านั้นหนองคายตอนล่างนะครับจังหวัดเลยมักจะติดแถวแถวที่หนองบัวลำพูนะครับที่จะได้น้ำนิดนึงของทางจังหวัดเลยนะครับและถ้าข้ามมาที่ภาคเหนือก็คือทางเชียงรายแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่เล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะครับที่จะได้เยอะหน่อยก็คือทางสุโขทัยนะครับสุโขทัยอันนี้จะเยอะขึ้นหน่อยนะครับแล้วก็กำแพงเพชรก็จะเยอะขึ้นหน่อยเหมือนกันส่วนทางลำปางลำพูนน่านนะครับเล็กๆน้อยๆแพร่เล็กน้อยนะครับอุตรดิตถ์ส่วนใหญ่จะอยู่ทางตอนล่างพิษณุโลกส่วนใหญ่จะอยู่ทางตอนบนนะครับส่วนทางภาคกลางนะครับก็คือทางอุทัยธานีชัยนาทนะครับอันนี้พอสมควรนครสวรรค์แค่เล็กน้อยเท่านั้นสุพรรณบุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานี่ก็พอสมควรนะครับกาญจนบุรีอันนี้ก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จังหวัดตากนะครับส่วนใหญ่จะตกอยู่ทางตอนล่างของจังหวัดตากนั่นเองครับอันนี้คือข้อมูลของวันจันทร์ประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับช่วงบ่ายสามถือว่าเกือบทั้งพื้นที่ของแต่ละภาคกันเลยทีเดียวเนาะโดยเฉพาะทางอีสานกับทางภาคกลางนะครับถือว่าพอสมควรนะหลังจากนั้นนะครับประมาณ สิบแปดนาฬิกาภาคกลางเองก็ถือว่าหนักพอสมควรส่วนทางภาคอีสานก็ถือว่าลดลงนะครับเพียงแต่ว่าทางภาคกลางถือว่าเยอะขึ้นในช่วง สิบแปดนาฬิกาแล้วมาดูอีกทีประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันจะเริ่มขยับมาทางภาคอีสานแล้วนะครับแต่ว่า ทางนี้ก็ยังอยู่ทางภาคกลางอยู่ดีนะยังอยู่โซนทางภาคกลางมีขยับเข้ามาที่ภาคอีสานแค่เล็กน้อยก็คือทางชัยภูมิแล้วก็ทางโคราชนะครับขยับมาทางนี้อีกนิดนึงแล้วแต่ว่าโดยภาพรวมนะครับยังตกหนักอยู่ที่สระบุรีลพบุรีนะครับยังอยู่ที่ภาคกลางนะครับนครนายกปทุมธานีสุพรรณบุรีอ่างทองแถบๆนี้นะครับก็ยังมีอยู่นะครับชัยนาทบางส่วนนะครับนครสวรรค์อันนี้ทางตอนล่างนะครับพิจิตรเกือบทั้งจังหวัดเหมือนกันนะครับเพชรบูรณ์ส่วนใหญ่จะอยู่ทางตอนล่างและพิษณุโลกก็ตอนล่างนะครับอุตรดิตถ์ก็ประมาณสักครึ่งจังหวัดได้นะครับอันนี้คือวันจันทร์ตอนประมาณ สิบเก้านาฬิกาหรือประมาณหนึ่งทุ่มนั่นแหละนะครับทางชัยภูมิเองนะครับก็ตอนล่างเข้ามาแล้วโคราชนะครับที่อยู่ติดทางชัยภูมิก็ได้รับอิทธิพลเหมือนกันนะครับแล้วก็ติดทางลพบุรีเนาะประมาณหนึ่งทุ่มของทางโคราชก็ได้เหมือนกันแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับประมาณสักสองทุ่มนะครับสองทุ่มแล้วก็ข้ามมาที่สามทุ่มเนี่ยนะครับจะเห็นว่าฝนที่อยู่ทางภาคกลางนั้นโดนพัดเข้ามาที่โคราชแล้วก็เข้ามาที่บุรีรัมย์แล้วนะครับหลังจากนั้นก็จะเข้าไปที่สุรินทร์กันต่อนะประมาณสักสี่ทุ่มจะเข้าสุรินทร์ซึ่งตอนนี้เองมหาสารคามประมาณสามทุ่มเนี่ยตกเล็กน้อยนะครับกาฬสินธุ์ก็เล็กน้อยเหมือนกันชัยภูมิก็ยังมีตกอยู่บ้างเหมือนกันนะครับชัยภูมิขอนแก่นตอนล่างนะครับร้อยเอ็ดก็มีเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับประมาณสามทุ่มของวันจันทร์นะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณสักสี่ทุ่มนะครับข้ามมาที่สุรินทร์ร้อยเอ็ดยโสธรนะครับห้าทุ่มก็ได้มาทางยโสธรเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับร้อยเอ็ดยโสธรสุรินทร์ศรีสะเกษเนี่ยนะครับก็จะได้เล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะนะครับแถบๆนี้อำนาจเจริญก็เล็กน้อยเหมือนกันอุบลก็เล็กน้อยเหมือนกันนะครับส่วนนครพนมเอ้ยนครพนมนะครับก็เล็กน้อยสกลนครเล็กน้อยบางบางส่วนของกาฬสินธุ์ตอนบนก็ได้เหมือนกันนะครับแถบๆนี้เนาะบึงกาฬก็แค่เล็กน้อยตอนล่างนะครับอันนี้คือเวลาประมาณห้าทุ่มของวันจันทร์นะทุกท่านดูตามเวลาที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับให้ทุกท่านได้เห็นจะๆชัดๆตามนี้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับประมาณเที่ยงคืนก็มีที่จังหวัดตราดจันทบุรีเล็กน้อยแล้วนะครับตอนเช้าๆก็ถือว่าปลอดโปร่งโล่งนะครับจะมีก็คือนู่นนะครับประมาณแปดโมงเช้าของวันอังคารที่สิบห้านะครับตกที่อุบลราชธานีกับอำนาจเจริญนะครับอุบลแถบตอนบนอำนาจเจริญแถบตอนล่างนะครับที่จะได้ประมาณแปดโมงเช้าของวันอังคารที่สิบห้านะครับก็จะตกมาถึงประมาณสิบโมงเลยทีเดียวนะครับตกมาถึงสิบโมงแล้วจะเห็นว่าตอนนี้นะครับประมาณสิบโมงของวันอังคารที่สิบห้าจะมีฝนแถวจังหวัดตราดแล้วนะครับจังหวัดตราดจันทบุรีระยองนะครับแถบตะวันออกนะครับจะได้รับฝนมาแล้วแต่ว่าตกไม่หนักนะตกเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นส่วนทางแม่ฮ่องสอนเองนะครับจังหวัดตากก็จะได้รับทางฝั่งที่อยู่ติดประเทศเพื่อนบ้านเนาะเล็กๆน้อยๆแถบๆนี้นะครับนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังมีตกที่อุบลราชธานีนะครับตกยาวเหมือนกันเนาะอุบลกับอำนาจเจริญนะครับเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะครับไม่ได้ตกแรงมากจนกระทั่งประมาณเที่ยงนะครับจะเห็นว่าประมาณเที่ยงนั้นจะตกหนักขึ้นที่ทางภาคเหนือนะครับก็คือที่จังหวัดน่านนะครับตอนล่างจังหวัดแพร่ตอนบนจังหวัดลำปางจังหวัดพะเยานะครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนอันนี้ได้รับหลายอำเภอหลายหมู่บ้านเหมือนกันนะครับแล้วก็ทางเชียงรายก็แค่เล็กน้อยทางตอนล่างของเชียงรายนั่นเองนะครับและถ้ามาดูทางภาคอีสานนะครับภาคอีสานก็จะมีแค่ทางศรีสะเกษเล็กน้อยเท่านั้นนะครับรวมถึง ภาคตะวันออกที่ระยองชลชลบุรีนะครับจังหวัดตราดจันทบุรีอันนี้ก็เล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีเทศที่เพชรบุรีนะครับราชบุรีอันนี้ก็เล็กน้อยเหมือนกันนะครับจนกระทั่งบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยนะครับจะเห็นว่าฝนจะเริ่มมาที่ภาคตะวันออกเยอะขึ้นนะครับแล้วก็มาทางขอนแก่นเหมือนกันนะอีสานก็จะมีขอนแก่นหนองบัวลำพูส่วนทางภาคกลางก็คือเนี่ยนะครับเพชรบูรณ์มีเล็กน้อยเหมือนกันนะครับแล้วมาทางภาคตะวันออกก็คือปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา สระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีอันนี้คือบางส่วนเหมือนกันนะครับแล้วทางภาคเหนือค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยก็คือทางเชียงรายจังหวัดน่านลำปางแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับรวมถึงลำพูนแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่อันนี้ก็เล็กๆน้อยๆทางตอนบนนะครับทีนี้นะครับถ้ามาดูประมาณสักห้าโมงนะครับทีนี้ถ้ามาดูประมาณสักบ่ายสามแล้วก็สี่โมงเย็นของวันอังคารที่สิบห้านะครับจะเริ่มมาที่ภาคกลางแล้วนะครับภาคกลางแล้วก็ขยับไปหนักขึ้นนะครับก็คือประมาณสักหกโมงเย็นนะหกโมงเย็นจะหนักขึ้นที่ทางทางภาคอีสานนะครับก็คือยโสธรร้อยเอ็ดสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับอันนี้ก็เริ่มหนักขึ้นนะครับแล้วก็อุบลราชธานีอุดรนะครับอันนี้ก็เริ่มมีบางส่วนเหมือนกันนะครับแล้วก็กาฬสินธุ์ก็มีบางส่วนเหมือนกันแล้วนะครับและถ้ามาและถ้ามาดูที่ภาคกลางนะครับก็คือทางกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทนะครับอันนี้แถบนี้ก็มีบางส่วนเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นนะครับประมาณสักหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มเนี่ยนะครับก็จะมีตกแล้วนะครับหนึ่งทุ่มขยับไปที่ประมาณหลังจากนั้นนะครับประมาณหนึ่งทุ่มก็จะเห็นว่ามีฝนนะครับขยับไปที่ทางอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรนะครับร้อยเอ็ดมุกดาหารมหาสารคามแถบๆนี้ก็จะได้รับน้ำฝนในช่วงประมาณหนึ่งทุ่มของวันอังคารที่สิบห้านั่นเองนะครับแล้วก็ทางภาคเหนือก็คือทางเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำปางลำพูนนะครับพิษณุโลกเพชรบูรณ์แถบๆนี้ก็จะได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเป็นการตกเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นนะครับอันนี้คือสิบห้านะครับวันที่สิบห้าตอนประมาณหนึ่งทุ่มนั่นเองครับหลังจากนั้นประมาณสามทุ่มก็จะเริ่มซาลงนะจะมีอยู่แค่หลังจากนั้นนะครับประมาณสามทุ่มก็จะมีอยู่แค่ทางภาคเหนือนะครับที่จะเยอะหน่อยเนาะส่วนทางอื่นๆก็น้อยลงแล้วนะครับน้อยลงเรื่อยๆเลยนะครับจนประมาณห้าทุ่มเองก็จะมีตกแค่แถบนู้นเลยนะครับทางในส่วนของบึงกาฬนะครับบึงกาฬมีตกนครพนมมีบึงนครพนมตกบางส่วนหนองคายนะครับอุดรธานีแถบแถบอีสานตอนบนนะครับแล้วก็ทางภาคเหนือก็คือทางเชียงรายจังหวัดน่านแล้วก็พะเยาที่ตกบางส่วนนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะตกยาวถึงประมาณเที่ยงคืนก็จะเริ่มซาลงซาลงแล้วก็หมดไปนะครับอันนี้คือค่ำคืนของวันที่สิบหกนั่นเองนะครับและถ้าหากเรามาดูปริมาณน้ำฝนสะสมนะครับตามโมเดลเนี่ยนะครับจะบ่งบอกได้ชัดเจนว่าจุดที่ตกหนักที่สุดในช่วงประมาณสิบสี่วันต่อจากนี้นะครับก็คือนี่เลยนะครับทางอีสานตอนบนนะครับอันนี้ถือว่าหนักพอสมควรนะครับรวมถึงอุบลราชธานีเองนะครับอุบลก็พอได้เหมือนกันนะอุบลนะครับแถบๆนี้อำนาจเจริญยโสธรมุกดาหาร สกลนครนะครับรวมถึงมาทางบึงกาฬอุดรธานีอะไรแถบๆนี้นะครับก็ถือว่าได้น้ำพอสมควรที่ทางขอนแก่นนะครับจะเป็นแถบๆตอนบนเนาะพยัคฆภูมิพิสัยนะครับร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับก็ถือว่าได้ระดับปานร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับก็ถือว่าได้ในระดับปานกลางนะครับศรีสะเกษตอนบนถือว่าได้พอสมควรนะครับบุรีรัมย์สุรินทร์แถบตอนบนเนาะหลังจากนั้นนะครับถ้ามาดูอีกก็คือนี่เลยนะครับทางภาคกลางกับภาคตะวันออกนะครับก็ถือว่าหนักหน่วงพอสมควรนะครับหลายๆจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับและทีนี้นะครับก็ต้องมารอดูว่าโมเดลมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับซึ่งถ้าจะหนักอีกจุดหนึ่งก็คือทางเชียงรายภาคเหนือนะครับตอนบนถือว่าได้หลายจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับส่วนทางภาคใต้ที่จะหนักหน่อยนะครับก็คือฝั่งรับมรสุมนะฝั่งรับมรสุมครึ่งหนึ่งตอนบนนะครับไล่ตั้งแต่พังงาขึ้นมานะครับก็ถือว่าอันนี้ก็ได้รับน้ำพอสมควรอันนี้เอามาอัปเดตกันนะครับในช่วงตอนนี้นะครับก็คือ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีแล้วนะครับเอามาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะทุกท่านสนใจอยากจะถามพื้นที่ไหนนะครับสามารถถามได้เลยนะครับขออภัยด้วยนะครับมีเสียงเรอกันนิดนึงถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะถามพื้นที่ไหนเจาะพื้นที่ไหนเป็นพิเศษสามารถสอบถามเข้ามาได้ถ้าแอดมินมีเวลาจะเข้าไปตอบให้ทุกท่านได้รับฟังได้รับชมกันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันแล้วสามารถติดตามกันได้ที่เตือนภัยพายุวันนี้นะครับหรือจะค้นหาในช่อง YouTube ว่าจุ๊ดจู๋พยากรณ์ก็ได้นั่นเองครับ